ด้วยนะครับวันนี้เกมนอนฟูกผี ไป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 เสียงดังจัง ลืมไปครั้งล่าสุดไปดู YouTube มา ไปคีมมันเตอร์ดีกว่า นะเก็บบทแล้วเกมนี้ ไปแล้วมาเป็นคีมฮันเตอร์กัน เราไปดูกันว่าเขาจะมาอยู่แถวนี้หรือเปล่าแต่ได้ตีก่อน คนนี้ คนนี้คนไหน มันอาจจะไม่เห็นปุ่มนะว่าผมกดตรงไหนเพราะว่าลืมลืมใส่ อ้าวเพื่อนเพื่อนโดนแน่อยู่นี่ แล้วเก็บคนแถวๆข้างหน้าก่อน ค่อยไปเก็บคนหลังๆ เดี๋ยวตายแล้วเพื่อนก็จะการผี เพื่อนมีปืนนะ ป้องกันก่อนเลยนะ เออ ไป เออแหลกแหลกแหลก ตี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  หันหน้าดีกว่าหันหน้าจะเป็นหันหลังหันหลังจะเป็นหันหน้าเฮ้ โอ้ ทำไมมันต้องสร้างปืนกันด้วยมันไม่อัพประตูก่อนปกติเอาประตูก่อนไม่ใช่อย่างนั้นหรือ ก็เพื่อนผมขอมานะชื่อโปรดเขาขอมาว่าขอให้คลิปมีเสียงหน่อย เพื่อนขอมาหลายคนเลย กด ตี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  ไม่รู้เขียวเสียงเข้ากันคลิปเนี่ย เดี๋ยวมาตีตีตีกัน ลืมเช็ค เฮ้ยเฮ้ย แตก แตก ขาหนึ่งบอกเลยให้กดคนแถวหน้าก่อนอ้าวตายปุ๊บกดเป็นผีนะเพื่อน มันจะเห็นว่ามันคนคนนั้นตายใช่ไหมแต่ที่จริงอ่ะเป็นคนที่เป็นมีหนวด โอ้คนนี้ก็แรงเกิน เออคนนี้คนนี้ วิ่งไปไหนโอ้โห อะไรกันเนี่ย นั่นไงอ๋อใช้ใช้โล่โล่ แตก ตีโล่ก่อน ปัก แตกสองสวยที่สวย ตัวนี้ง่ายๆ easy easy ตีตีตี โอ้เลือดเราแก้หมดแล้ว โอ้โห ต้องไปเพิ่มเลือดแล้ว จริงๆ ลงคลิป คิดเวลาลงคลิปไม่ออกไง งั้นลงทุกวันแล้วกัน วันนี้โหดอยู่ เราไปหาคนข้างบนกันว่าหรือเปล่าข้างบน นี่ ทำไมต้องมายิงเราด้วยเนี่ย คนนี้ไม่น่าไว้ใจ ค่อยตีคนท้ายๆแล้วกัน เพื่อนเราตีอะไรอ่ะ โอ้มากา อ้าวเจอฝีปุ๊บแตกดิ สองหนึ่ง สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง stop you know แตก อย่าอย่าเหลือปืนไว้ให้มัน อย่าเหลือ เอาตายไปอีกหนึ่ง เหลือสองคน ข้างล่างใช่ไหมคนหนึ่ง นี่อ๋อตายแล้วเหรอ กำจัดปืนก่อน เฮ้ยคนนี้คนนี้ ดีเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ เสียงคนอื่นมันอาจจะเข้านะเพราะว่าอยู่บ้าน โอ้ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวเลย เอาตายอีกหนึ่งเหลือนี่คนเดียว ไปสิครับรออะไรอ่ะ กี่ลุมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ช้าดิครับรออะไรอ่ะ โอ้ไม่มีอะไรน่าซื้อเลย ไปเล่นโหมดธรรมดา